สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับบ่าวบอยดินถิ่นอีสานครับ
นี่บ่าวดินกับบ่าวบอยสิมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ
เพิ่งมาฮอด
มาสวยๆนะบ่าวบอย
บ่ายโมงกว่าครับ
ครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับ บ้านเห็ดเผิ้งไข่ก็ได้พอแกงบักใหญ่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวดินกับบ่าวบอยสิได้เห็ดบ่ครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ แรกแหกหมานพี่น้องครับ ผึ้งเขากำสวยๆเลยครับ เห็ดปวกตาบพี่น้อง ดอกบักใหญ่ แต่มันมีเคิ่งเดียวเหรอบัดนี้พี่น้อง <laughs> เฮ้ย โอ้ย มึงเนี่ย ปวกตาบครับ เคิ่งหนึ่งผู้ใดล่ะหักไปพี่น้องเด้อ ดอกหนึ่ง ผึ้งแขกครับพี่น้องครับ ผึ้งขาวครับ ป้าดพี่น้อง อุ้ย ปวกตาบครับ เฮ้ เห็ดปวก เห็ดผึ้งแขกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกสวยๆเลยครับ ครับผม ผึ้งไข่ครับ ว้าว ผึ้งขมดงครับ ผึ้งแขกครับ ผึ้งแขกแกงแซ่บๆพี่น้องครับ แขกครับ แขกครับ ครับผม แขกครับ พี่น้อง เห็ดผึ้งไข่ดอกนี่ ดอกแบบใหญ่พี่น้องครับ พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดผึ้งอินเดียครับ เห็ดผึ้งแขกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง ป๊าด เห็ดผึ้งตับกล้วยพี่น้อง พุ้นน่ะ มาใหญ่แท้ครับ คำสองดอกพี่น้อง ป๊าด ขาพี่น้อง หนึ่ง จิ้มแจ่วส้มแซ่บๆครับ อินเตอร์เดียครับ เห็ดเผิ้งอินเตอร์เดีย เฮ มาใหญ่แท้เด้ มาใหญ่แท้เด้ แบกขึ้นจนเซจนเปื่อยเอเล มาใหญ่แท้เด้ ซ้ำหมอลำ โอ้ เห็ดนี่พี่น้อง ว้าย เห็ดไข่โพนพี่น้องครับ ไข่ขาว เห็ดผึ้งแดง ป๊าด พี่น้อง ขาจนแตกเป็นเส้นพี่น้องครับ
นุ่มบ่ นอมมา
งามเลย บ้าบอย โอ้
พี่ฮอดิน
ย
พี่น้องมึงเนี่ย
มาแย่งกัน
เดี๋ยวพี่ฮอดินเดี๋ยว
โอ้ ย ดอกครับเห็ดเผิงไข่ครับ
นี่ครับ
นาน
ตัดไหม
สองดอกว่าไงเนี่ย
นี่
งามเท่
โอ้ย อ่ะ
อินเตอร์เดียอีกแล้ว
ลองขึ้นให้ข้างนี้
พี่น้อง เห็ดปวกแดง
โอ้ย
จังไหนมาเกิดอยู่ดอกเดียวพี่น้องครับ เห็ดปวกแดงบ้าบอย เห็ดเพแวอยู่ดอกเดียวนี่พี่น้อง
เห็ดปวกแดง น้อง
คือ
เห็ดปวกแดง
ดอกงามๆ กำลังบานเนาะบ้าบอยเนาะ
กำลังบานเพอเวอร์อยู่พี่น้องกำลังบาน
ดอกงามครับพี่น้องครับ เก็บบ้าบอยเก็บ
หัก
ดอกงามๆเลยพี่น้อง อาจจะเกิดมูใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
แม่น เดี๋ยวนะครับพี่น้อง
อ๋อ
อยากเปลี่ยน
สวยๆเลยครับ
อยากเปลี่ยนมือ เบิ่งนะพี่น้อง มึงกัด เอาเอียงอ่ะ
ขาหักไหม
ครับผมพี่น้อง นี่ นี่ นี่
สวยเลยครับ
นะครับเดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคร
พี่น้องั
บพี่น้อง
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งสวยๆเลยครับ
สวยๆเลยครับ เฮ็ดแม่พี่น้อง คุณไข่ครับ ศาสตร์ครับ พี่น้องเห็ด ไก่ดอกนี่ บาวดิน ยางไปยางมา ครับผม ดี
เอาให้ดูทั้งเจ้า ทำอะไรอยู่ทางพ่อ
ครับ
ต้องหันไป
ดอกกำดอกนึงครับ
มันยังไม่เจอเลยเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเห็ดเพิ่งไข่ ดอกไงเลยครับ สวยๆเลยครับ กุนกุนกุน
ลาลาลา
กุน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 
พี่น้อง คนไหนไอ้
กุนกุน
คนหลดคนหลดเอาหลดเอาหลด
ปาดขา
คืองามใช่
ขาพี่น้อง
ครับครับ
อุ้ย
ผมว่าในไอ้ผมปื๊ดแบบงามเลย ตันๆเลยครับ
ครับ
พี่หัวดิน งามอยู่ด้วยเนาะ
นั่นบาบอยครับนั่นดอกหนึ่งบาบอยนั่น
ใช่นี่โอ้อีหลี
ปิด
มันสิออกอีกอยู่บ่จักไอ้
แม่นบ่
มันเพราะว่ามันกำลังตูมเนาะ มันสิลักออกมันมีหมูอยู่ป๊าบพุ่นน่ะขา
ขาใหญ่ๆพี่น้องครับ
ขี่ครับอีกดอกนึงครับ
ขาแบบใหญ่เลย ตังกุดโหลด
ตังกุดโหลดตังกุดบัดนึงพี่น้อง พุ่นดอกนึง โอ้พวกนี้สิออกลายอยู่ด้วยนี่ ถ้าใช่
จุ่มจุ้ยขา
ขา สมสมบูรณ์แท้พี่น้อง
ขาบางไงเนาะ
ดอกสมบูรณ์เลยครับอยู่แถวนี้ครับ
ครับผมแข็งครับ
โอ้พี่น้องครับ
เพิ่งแดงดอก งามบ้าบอย ผม ดอกตุ้มๆสวยๆเลยครับ ครับ เพิ่งครับพี่เพิ่ง ครับผม ทิศเพิ่งเข่าพี่น้อง สามสหายครับ สามแฝดนะครับ สวยๆเลยครับ เพิ่งแค่ครับ แขกครับ
ไอ้ผู้ใดปาดเห็ดถึงไข่คุณน่ะดอกนึง
แขก ครับ ก็ปาดทิมอ่ะ
บ่เขาจะปาดขามันปาดเอานั่นล่ะ
ป้าดพี่น้องครับ เพิ่งไข่ครับ ดอกบักแง่อ้วนๆตุ๊ปูติปิครับ ขอบคุณนะครับผม พอเห็ดไข่ครับบ้าบอยเกือบเหยียบครับพี่น้องกัน <laughs> บางเนี่ย เห็ดไข่เขียวครับดอกบักแง่นึงพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ปื๊ดพี่น้อง ดอกบักแง่ถือฝน ไข่ก็บ่เปื่อยใส่กินได้อยู่ครับ ครับ นี่ที่ปวกแดงพี่น้อง
ปาดเห็ดปวกแดงพี่น้อง
โดน
ดึงเอารถไอ้ดึงเอาเลย
โดนน้ำฝนพี่น้อง
จำบึดจำบึดจำบึดให้ดึงเอาครับไอ้เอาดอกสูงมานี่เด้อ
แปลกฝนพี่น้อง
ไอ้ดอกน้อยๆว่าหันนะที่เขาบอกก็คือมันเห็ดอะไรบ่ล่ะ
จักเหลียวปวกแดงพี่น้องครับ
มันเห็ดถึงใช้ไอ้เห็ดตะไคร้อยู่บ่
ย่างไปย่างมากะเกือบบ่เห็นครับพี่น้องครับ ผลงานการหาเห็ดครับ ของบ่าวดินกับบ่าวบอยครับ มื้อนี้เห็ดเผิ้งแขกเผิ้งไข่ เห็ดปวกแดงนะครับ นี่กะตาของบ่าวดินครับ ตาของบ่าวบอยครับ น้องเมฆน้องไอ้โทรมาเมื่อกี้นี่ว่าเห็ดละโงกออกอยู่ดงหนึ่งแบบหลายเลยว่าซั่น ได้เต็มตาว่าซั่น โอ้ย เสียดายบ่ได้ไปนะครับ มาฝั่งนี้ก็ได้คือกันครับ อ่ะ แยกย้ายกันหาอยากหากินครับพี่น้องครับผม บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแฮงแฮงใจจากพี่จากน้องเด้อครับ จากพ่อจากแม่นะครับ พี่ๆ น้องๆ ทางบ้าน แม่ๆ FC สุผู้สุคนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะ แล้วก็ฝากเพจนำเด้อครับ ทางยูทูบนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะนะครับ ชัยประมวลแฟนเพจนำเด้อครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ฝนสิตกกะครับพี่น้องครับ เหมือนตื้อ
ๆ เสียรถอยู่ไสบ่